ขอบคุณนะครับทุกท่านที่อยู่บนเวทีรวมถึงเบื้องหลังทุกท่านนะครับท่านได้สร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของการที่จะไม่ยอมทนต่อการทุจริตครับการทุจริตนะครับมันเกิดขึ้นในทุกมิติของสังคมไม่ว่าไม่เลือกเลยแม้กระทั่งยากดีมีจนเพศต่างๆนะครับบางคนยอมรับเพราะว่าไม่รู้จะทำไงครับไม่รู้จะไปพึ่งใครละครเรื่องนี้ครับน่าจะเป็นเสียงสะท้อนจากคนกลุ่มเล็กๆไปหาคนที่กลุ่มใหญ่มากๆนะครับเพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ว่าเรานั้นไม่อาจที่จะเพิกเฉยต่อการทุจริตได้ว่าละครเรื่องนี้ครับคงไม่ใช่ดูแค่วปอนะครับมันคงจะต้องได้ดูออกไปในกลุ่มที่กว้างขวางกว่านี้ครับให้กำลังใจครับ
ทำอย่างไรที่จะไม่ให้มีเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันอย่างที่บทละครวันนี้เราควรจะต้องนำสิ่งที่เรารับรู้เนี่ยทำอย่างไรที่จะไปแก้ไขหรือโครงสร้างหรือปฏิรูปสังคมได้อย่างไรแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักแสดงอาชีพเนี่ยแต่ก็สามารถทำได้ดี นะครับก็ถือว่าเป็นความตั้งใจสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำผู้คนซึ่งเรียกว่าสูงวัยเนี่ยนะเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าโอ้โหปกติแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ไม่ใช่เป็นอาชีพแล้วมาแสดงภายในสองเดือนกว่าอันนี้ต้องขอชมเชยทั้งผู้กำกับการแสดงและก็ทุกๆฝ่ายนะฮะถ้าเทียบกับเรื่องของความเป็น มือสมัครเล่นแล้วเนี่ยนะผมถือว่า ทำได้ดีมากทีเดียวนะครับเรียกว่าห้าดาว excellent
นี่ครับวันนี้ได้อะไรจากการ ดู ละครยอดมนุษย์พลังดีครับ
เราทำความดีมากพอหรือยังเป็นละครที่ดีมากทั้งเรื่องของการเหลื่อมล้ำนะคะแล้วก็เรื่องของคอร์รัปชันนะคะแล้วก็ การเป็นอยู่ของคนในสังคมนะคะที่จะเอื้ออาทรต่อกัน
ในฐานะข้าราชการเรื่องของคอร์รัปชันเป็นเรื่องสำคัญมากๆพึงทำงานบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตมีเรื่องของการทำสื่อด้วยนะสื่อที่เราทำอยู่นั้นเพื่อคอนเทนต์ของเราเองหรือว่าเพื่อประโยชน์ของสังคมส่วนรวมเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่าและผู้ใหญ่ควรส่งต่อสังคมที่ดีให้กับเด็กๆเยาวชน
ได้ข้อคิดอะไรบ้างในการชม ยอดมนุษย์พลังดีครับ
ขอบคุณ น้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ ที่ทำละครดีๆแบบนี้มาให้ที่ได้ชัดเจนเลยคือทุกคนต้องเป็นความดีครับ
เป็นแรงกระตุ้นนะคะให้ตัวเรารู้จักการทำความดีค่ะเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะคะจนถึงเรื่องใหญ่ๆค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาชมนะคะสอนเด็กๆให้ทำความดีก็คือคุณครูเนี่ยอาจจะไม่ได้สอนด้วยอย่างเดียวนะคะจะต้องทำให้เด็กๆดูด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเราจะสร้างความดีโดยการปลูกคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กนะคะอย่างเช่นรู้จักความซื่อสัตย์ รู้จักให้อภัย
ได้สัมผัสคนที่มีความกล้าหาญและก็ตั้งใจ ที่จะมาช่วยกันรวมพลัง คนแต่ละคนนะครับมีแสงในตัวเองเหมือนดาวฤกษ์ครับแต่ถ้าดาวฤกษ์รวมกันก็เป็นกาแล็กซี่แล้วก็เป็นจักรวาลตอนนี้ผมอยู่กับจักรวาลของความดีที่อยู่รอบรอบๆตัวได้มาเติมพลังจากน้องๆแบบนี้นะครับก็ทำให้เรามีความสุขได้ เรียนรู้ว่าจากมนุษย์ธรรมดาสามารถพัฒนาเป็นยอดมนุษย์ได้นะครับ จากการที่ตั้งใจช่วยเหลือคนอื่น
มาดูแล้วชื่นใจจังเลย ขอบพระคุณสำหรับความทุ่มเทที่เป็นแรงบันดาลใจ ขอบพระคุณสำหรับทุกเสียงทุกท่าทางความจริงใจของทุกท่านเนี่ย สื่อออกมาได้เต็มร้อยเลย และหวังว่า สิ่งนี้ไม่หยุดค่ะหยุดไม่ได้
สนุกดีค่ะ แล้วก็เหมือนได้รับพลังไปส่งต่อพลังให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานด้วยค่ะ
เห็นกลุ่มคนที่มีความคิดที่สร้างสิ่งดีๆออกมาสะท้อนสังคม ก็เชิญชวนคนเข้าร่วมทำความดีด้วยกันนะคะ
เข้าใจง่ายแต่คมหนึ่งเนื้อหาสองสื่อที่มีสามการแสดงของนักแสดง เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะฮะที่มันจะขยายใหญ่ได้อย่างทั่วผืนแผ่นดินไทย แน่นอนว่าโครงการลักษณะแบบนี้ไปที่องค์กรไหนใครก็ต้อนรับเพราะมันเป็นกระจกสะท้อนบานใหญ่ที่งดงามมากๆ
หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเห็นอะไรแล้วแบบอยากจะนิ่งเฉยยังไม่อยากทำความดีนะคะ แต่เมื่อเจอคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกที่จะอยากทำความดีค่ะแม้กระทั่งการเป็นเรื่องเล็กๆค่ะ แค่เรื่องในชีวิตประจำวัน เช่น เดินมาแล้วเห็นขยะอย่างนี้นะคะ เราอาจจะไม่อยากเก็บค่ะ แต่วันนี้หลังจากได้ดูคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บแล้วก็อยากจะทำความดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ชอบเรื่องนี้ตรงไหนไหมครับ
ชอบตอนปล่อยแสงครับ รู้สึกว่าจากที่แบบว่าหมดแรงหมดแรงพอได้แสงปุ๊บทำให้เราแข็งแรงขึ้น ถ้าเราทำความดีไปเรื่อยๆ ต่อให้บางทีเราเจอคนที่ไม่ดีบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อขอบคุณครับ